ตื่นเต้นมากเลยค่ะวันนี้ เพราะว่า ครั้งแรกที่เราได้เจอแบบแฟนคลับแบบเต็มๆครั้งแรก แล้วก็ไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้
แค่เธออยู่ข้างฉัน วันนี้ก็ดีไปหมดทุกอย่าง เธอฟังเสียงหัวใจได้ยินว่าคำตอบคือเธอ ไม่มีหรอกเหตุผลที่รักกัน แต่ต้องเป็นเธอเท่านั้น คนที่ฉัน
First Premiere and Press Conference วันนี้ผมพัฒน์พัฒน์นะครับ รับหน้าที่เป็นพิธีกร
ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนขอบคุณทีมงาน ขอบคุณนักแสดงทุกคนที่มาร่วมกันในโปรเจกต์
เพราะมันคือการที่เราจะอยู่ด้วยกัน จากนี้ต่อไปในทุกวัน
ทุกคนแบบละมุนไปหมดเลย
เห็นว่าเล่น
ถือว่าเป็นการเตรียมตัวที่ไม่ยากเท่าไหร่เพราะว่าเนื่องจากเราก็ถือว่า Velcurve เขาคัดคนมีประสบการณ์มาเยอะ
รู้สึกว่ามันมาจากการแสดงที่พวกเขาเกิดขึ้นจริงๆ
เคมีลงตัวพอดี
ไม่มีหรอกเหตุผลที่รักกัน แต่ต้องเป็นเธอเท่านั้น คนที่ฉันเลือกในวันนี้คือเธอ อยากมีเธอข้างกันตรงนี้ เรื่อยไป
คาดไม่ถึงเลยว่าคู่นี้จะแบบเคมีดีขนาดนี้ เพราะปกติก็ไม่ได้แบบดูซีรีส์แนวนี้ แต่ว่าหลังจากดูจบคือต้องติดตามต่อจนจบจริงๆค่ะ
ก็รู้สึกว่าบทอะค่ะ มันทันสมัยเลยอยากดู อี พี ต่อ ๆ ไปเรื่อยๆ จนไป อี พี สุดท้ายเลยค่ะ
รอคอยมาตลอดที่จะได้ดูค่ะ วันนี้ได้ดูแล้วก็เกินคาดค่ะ เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าทั้งพี่เจนเย่และพี่ก้าวต่างแบบมีประสบการณ์การแสดงอย่างมากมาทั้งคู่ค่ะแล้วก็ลุ้นมากว่ามาเจอกันแล้วจะเป็นยังไงพอมาดูวันนี้ คือคิดไว้อยู่แล้วค่ะว่ามันต้องดีมากๆ แต่พอได้ดูคือดีกว่าที่คิดมากๆเลยค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ ไม่คิดว่าแบบทั้งคู่จะแบบเคมีดีกันขนาดนี้ พอเวลาดูแล้วแบบเคมีดีจริงๆมันมันน่ารักมากๆค่ะอยากให้ทุกคนแบบมาดูกันเยอะๆ
เอาน่ารักมากเลยค่ะ เคมีเข้ากันแบบสุดๆ ดูแล้วแบบฮอปอะค่ะ ฮอปเลย เหยินด้วย เหยินด้วยค่ะ เหยินเลย มันสนุกอะมันแบบมันฟิน มันแบบมันลงตัว มัน smooth ไปหมดเลยอะ
ที่ฉากที่แบบขำมากคือหลายฉากมากแล้วก็แบบเคมีคู่รองคือแบบน่ารักมากถึงแบบจะออกมาแป๊บเดียวแต่ว่าแบบ fulfill มากเลยค่ะ
Love Design